ดีจะตายครับผม
อ่ะมาลูก
ได้เลยครับ
อ่าอันนี้เป็นเรื่องที่เท่าไหร่แล้วคะกับผลภาพยนตร์
อาปูนสวัสดีวันจันทร์
ภาพยนตร์อันนี้เป็นเรื่องที่สามครับผมคือเรื่องแรกเราก็ไปอย่างที่บอกว่าอยู่ในร่างทรงมันรูปนิ่งใช่ไหมแต่ว่าก็ดีใจกับทุกผลงานนะครับผมเรื่องที่สองเรื่องไม่สนิทก็ไปไปจอยมานิดหน่อยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเต็มๆครั้งแรกครับ
อ่า อืม อืม อืมเรื่องนี้บทบาทมัน
เป็นยังไงฮะ
ท้าทายจากอันอื่นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าเอาจริงๆเขามีวุฒิภาวะกับตัวละครอื่นที่เคยเล่นนะครับแต่ว่าคือถ้าพูดในของขำๆก็แบบ เรื่องอื่นขายตลกเรื่องนี้มาขายหล่อแล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมว่าแบบว่าตัวละครเขาโตขึ้นด้วยหลายๆอย่างด้วยแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องเจอความคิดเขาของตัวนี้ก็คือเท่เลยเพราะมันมันจะเท่ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ประมาณนึง
มันขายหล่อจริงเหรอเรื่องตัวละครเรื่องตัวนี้
สุดอะแบบผมอ่านบทครั้งแรกยังหมั่นไส้มันเลยแต่ว่าอ่านไปแบบเราก็ชอบมันนะเพราะว่ามันใจกว้างด้วยไง ใช่
ใช้เวลานานไม่จะเจอเขา
ประมาณนึงเลยครับผมต้องเริ่มแบบว่าจากการเข้าเข้าใจก่อนว่าการที่คนแบบนี้เขามีอยู่ คืออาจจะแทบไม่มีอยู่จริงเลยว่าแบบมันมีแต่ข้อดีแต่คือคนแบบนี้ถ้ามีอยู่จริงเขาจะมีความคิดยังไงมี
อืม
perspective ยังไงมี mindset ยังไงอะไรอย่างนี้
งานเรื่องนี้เราคาดหวังแค่ไหนเพราะว่าแน่นอนว่าบทมันก็ หนักหนักเลย
คาดหวังแค่ไหนหรอผมรู้สึกว่าถ้าในแง่แบบอะไรได้เราเราผมไม่ได้คาดหวังว่าแบบจะต้องเท่านี้สิบล้านร้อยล้านอะไรไม่ได้คิดเลยครับแค่รู้สึกว่าอยากให้คนดูแล้วชอบครับชื่นชอบกับผลงานที่ทั้งเราทั้ง เบื้องหลังทุกคนแล้วก็ทุกฝ่ายครับผมตั้งใจถ่ายทอดออกมาแค่นั้นก็คือ complete แล้วผมเพียงพอใช่
ส่วนตัวคุณต้อง challenge ขนาดไหน บทของเรื่องนี้
คุณรู้สึกว่าสิ่งหลายมีหลายอย่างมากที่คุณไม่เข้าใจมันนะสมมุติแต่ว่ามีเลือก choice หนึ่งกับสองคุณจะไปหนึ่งแน่นอนคนส่วนมากก็น่าจะไปหนึ่งเขาไปสองอะไรเงี้ยครับผม
อืม
รู้สึกว่าแบบเออมันแบบ ค่อนข้างมีอะไรที่เรื่องไม่เหมือนกันแล้วต้องทำความเข้าใจตัวละครเขาเยอะคือไปสุดในในแง่ที่ว่า เราแบบต้องทำพยายามทำความเข้าใจตัวละคร
มันต้องทุ่มเทแค่ไหน กับ character หรือบทบาทมันต้องทุ่มเทขนาดไหน
อ่ะแต่ว่าจะมีเรื่องหนึ่งที่ในในหนังก็ใกล้จะเข้าโรงแล้วผมจะบอกที่ผมอ่ะ เป็นในเรื่องเนี้ยครับมีนักร้องนักแสดงเยอะมากใช่ไหมแบบอย่างพี่โอบเนี่ยเป็นศิลปินไปแล้วล่าสุดก็เป็นศิลปินเต็มตัวไปแล้วน้องเบลก็ร้องเพลงอยู่แล้วพี่วิกเตอร์ก็ร้องเพลงได้พี่พีก็เป็นนักแสดงของเราร้องเพลงก็ได้อยู่ คนเดียวที่ได้ร้องเพลงในเรื่องนี้ ปูนมิตรเท่านั้นไม่มีใครอื่น
เลิศกว่า
แล้วผมแบบเอ้ยทำไมนักร้องห้าคนสี่คนเอ๊ะทำไมหัวมันตกชั้นอะไรอย่างนี้ก็แบบความเป็นความกดดันของเราเหมือนกันเพราะว่า
ไม่หรอ ต้องไปเรียนร้องไหม
ในเรื่องอย่างที่เราบอกไม่ได้ไม่ได้มีเรียนร้องครับผมเป็นร้องแบบว่าในซีนแล้วก็มีร้องแบบว่าใดๆแต่ว่าคือหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่าแบบปูนเป็นคนร้องเพลงมาก่อน
อ่า อื
อืม
ใช่ครับผมคือปูนเอง
ม เอ้าเหรอ
การร่วมงานกับทั้งปูทั้งพีพีเป็นไงบ้าง
เอ่อพี่โอบเนี่ยจริงๆเหมือนเราจะรู้จักกันมาสักพักแล้วครับผมเพราะว่าแบบปูนก็มีแบบแก๊งพี่ๆเพื่อนๆที่แบบว่ารู้จักพี่โอบแล้วก็แบบไปเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมต้องกินข้าวแต่ว่าถ้าพีพีเนี่ยจะเป็นครั้งแรกเลยเราก็เห็นเขาแต่ในละครเนี่ยเป็นพีพีครับ ใช่ก็รู้สึกว่าทำงานง่ายมากทั้งคู่นะพี่โอบอะถึงเขาจะติด ถึงเขาจะแบบชอบแกล้งคุณอะคุณชอบแกล้งปูนอะไรเงี้ยคุณอะคนตัวโดนของจริงอยู่นี่ ผมนี่แหละตัวโดนส่วนพี่อบก็ ในในถ้าเกิดในแง่ท้ายการทำงานนะพี่อบจะมีความ professional มากๆแบบว่ามากๆเก่งมากเลย เป็นตัวละครเออได้สมบูรณ์เลยส่วนพีพีก็เป็นสายใหม่อย่างที่อย่างที่ตัวพี่ก่อนได้บอกครับผมเป็นสายใหม่แบบว่าแบบว่าไวท์ใหม่ๆที่แบบเออเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเวอร์ชันที่ดีกว่าอย่างนี้เลยใช่ รู้สึกว่าทำงานด้วยกันแล้ว happy
วิธีการเล่นมันเปลี่ยนไปเพราะปกติคุณเล่นซีรีส์วายมาหลายเรื่องนะพอมาเรื่องนี้มันเป็นภาพยนตร์
ครับผมพูดเอาจริงๆต้องนับนับเป็นซีรีส์เลยดีกว่า น่าจะแบบเกือบวนๆถ้าเกิดทุกปีที่ถ้าถ้าทุกเรื่องที่ปูนเคยถ่ายทำครับมา on air ในปีนี้น่าจะถึงสิบเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าวิธีการเล่นแตกต่างกันคือคือถ้าเป็นภาพยนตร์ เราแค่แบบแค่ react แบบว่าแบบแค่มองขึ้นแบบว่าขยับหางตาโน่นนี่นั่นมอง คือมันจอมันใหญ่ครับผมรู้สึกว่าแค่ react นิดเดียวอ่ะมันก็ impact ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่กับกับคนดูอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์บางทีเราอาจจะดูในโทรศัพท์ดูในจอทีวีแล้วก็อาจจะต้อง react ให้มันใหญ่กว่าหน่อยแล้วแต่แบบช่องที่เราได้เล่นด้วยอย่างเช่น อย่างเช่นล่าสุดสายรหัสเทวดาเราก็เล่นก็ comedy เราก็ต้องแบบใหญ่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างครั้งเนี้ยมันอย่างครั้งเนี้ยเรามันต้องมาขายเวจริงจังขายหล่อมันยากกว่าตอนที่เราแบบขายตลกหรืออะไรอย่างเงี้ย
ยากนะครับกฎมันว่ายากมากเลยอ่ะอย่างนั้นอ่ะคือเรามันเรามัน
หรอ
ผมไม่ได้พูดนะเขาฝากมา
อ่า
เขาฝากมาผมเลยโอ้เรามันหล่อด้วยตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอเล่นนะครับก็ก็ยากเพราะว่าแบบอย่างที่บอกคือแต่ละตัวละครมันก็เป็นแต่ละคนก็ไม่ใช่ปูนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
แล้วถ้าถามว่าปีนี้ตั้งใจจะขายอะไร
ขายของเหรอครับ
เราขายของ
อ๋อจะขายอะไรปีนี้
เออแบบว่าขาย
อยากขายหล่อขายอะไร
ไอเราก็มองเป็น product เลยไงแต่ว่าถ้าขายอะไรปีนี้ผมขาย ผลงานคุณภาพแล้วกันครับผมจะทำให้ทุกผลงานที่ออกมาดีที่สุดครับผมแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็มีเซอร์ไพรส์แฟนคลับอีกหลายเรื่องแน่นอน
เออ คือยังไงเราจะลดความตลกลงนิดนึงหรือแบบว่ามาเวหลอกยังไง
ก็จะเป็นตัวเองอ่ะผมก็อยากจะลดแหละแต่กดมันไม่อยู่อะดิก็เลยเป็นอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเออจะมี บทบาทอ่ะจริงๆตอนนี้ครับหลังจากนี้อีกไม่แค่ไม่กี่วัน หรือว่าไม่กี่เดือนเนี่ยทุกคนจะได้เห็นปูนในบทบาทที่แบบเปลี่ยน ปูนเจริญครับผมนะครับ
ใคร
ครับพี่พี่พี่สื่อมวลชน
ไม่ต้องบอก
อาจจะหลอกขายต่อนะ
ใครบอก
ไม่ไม่บอกจะขายรอเนี่ย
เออ
ต่อกี่โมงเนี่ย
พูดเยอะลงมันตีครับก็อีกอีกแค่ไม่กี่วันไม่
เออ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
กี่เดือนเนี่ย จะมีอีกหลายๆ character ให้ทุกคนได้ชมแล้วแบบ
เออ
อุ้ยแม่ง bad boy มากเลยว่ะเฮ้ยทำไมอันนี้แบบนิสัยไม่ดีอย่างนี้
เออ มันจะโตขึ้นเหรอ
เออ
ก็มีมีทั้งโตขึ้นและเด็กลงแต่ว่าแบบไปในหลายๆแบบปัจจัยมุมมองครับผมใช่
เว
ทีนี้ก็คนจะมีภาพจำคุณแบบใหม่เนาะ
ใช่ครับมีผลงานอีกหลายเรื่องอยากฝากครับผมแต่ว่ามันฝากไม่ได้ถ้ามาสัมเช้าวันนี้สักสี่ห้าวันนะรู้แล้ว
เออ
อ่า
โอเคแต่มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
แต่มีเซอร์ไพรส์จริงๆครับผมเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผม
โอเค
โอเค
ฝากฝากถึง
ฝากนะฝาก
อ่ะ
มัมหมี่คำนึงว่า
อ่า
มัมหมี่ ใจดีๆไว้นะ
เออยังไง
รักมัมหมี่ครับแค่นี้พอให้เขาไปเซอร์ไพรส์กันเล่น
เออ เอ้ย
เออ
เปลี่ยนโพเหรอ เปลี่ยนจากบะหมี่ไปเป็นอย่างอื่นเหรอ
นะครับไม่เป็นอ่ะก็มัมหมี่อาจจะตกใจได้เป็นบทบาทที่มัมหมี่อาจ
อ่าโอเค เออ
อ่
จะตกใจได้
อ่ะ
า
เออให้เขาเตรียมใจ
เอามาลูกกัน เอาตาม
<laughs>
อ่ะพี่คุณเดี๋ยว